การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดความมั่นใจได้ว่าเราเนี่ยมีความพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆของโลกอนาคตได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ถ้าใครมีความพร้อมก่อนก็ย่อมจะได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขันได้มากกว่า โดยเฉพาะในยุคของโลกที่มีเทคโนโลยี AI เนี่ยอยู่รอบตัวเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ Next Gen Next Skill Episode 2 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ episode แรกที่เราพูดถึงในเรื่องของ Pain Point ของการเรียนอาชีวศึกษากันไปแล้ว วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเทรนด์ของการศึกษาในปี 2025 หรือที่เรียกว่า Trend of Education 2025 กันค่ะ เมื่อปี 2024 เนี่ยก็เป็นยุคของ Future of Education นะคะ เป็นการเน้นการปรับตัวเข้าหาเทคโนโลยี การเรียนรู้ที่มีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็การเตรียมความพร้อมในเรื่องของทักษะใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็น hard skill กับ soft skill ค่ะ เรื่องของข้อมูลจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษานะคะ ที่มีการคาดการณ์เทรนด์การศึกษาในปี 2025 ไว้ อาจารย์เอกก็ขออนุญาตยกมาประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเรื่องของ lifelong learning หรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องปกติสำหรับคนรุ่น baby boomer นะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีความรู้วิทยาการและเทคโนโลยีสมัยใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลาเลยค่ะ ดังนั้นทุกช่วงวัยจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ปรับเปลี่ยนให้เท่าทันกับโลกในยุคปัจจุบันสม่ำเสมอนะคะ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดความมั่นใจได้ว่าเราเนี่ยมีความพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆของโลกอนาคตได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องของอนาคตที่เราต้องมองไปข้างหน้า แม้ว่าเราอาจจะคาดการณ์หรือคาดเดาได้ยากนะคะ แต่อย่างน้อยที่สุดถ้าหากเราเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่วันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่พลาดโอกาสในระยะยาวได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวรับมือกับโอกาสใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งสามารถจะกล่าวได้ว่าถ้าใครมีความพร้อมก่อนก็ย่อมจะได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขันได้มากกว่า โดยเฉพาะในยุคของโลกที่มีเทคโนโลยี AI เนี่ยอยู่รอบตัวเราเลยค่ะ ส่วนถัดมาค่ะจริยธรรมและความเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะ ในปัจจุบันต้องยอมรับว่าการใช้ AI เนี่ยอยู่ทุกบริบทของชีวิตเลย ดังนั้นทำอย่างไรให้ AI อยู่ในชีวิตของเราได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากความสามารถของ AI เนี่ยมีความหลากหลายมาก แล้วก็ทำให้เกิดการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Deepfake นะคะ การจำลองใบหน้า การขโมยหรือคัดลอกข้อมูล หรือการนำข้อมูลบางสิ่งบางอย่างไปใช้โดยไม่มีการอ้างอิง ดังนั้นทุกคนนะคะก็จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงว่าเราจะใช้ AI ยังไงให้เกิดประโยชน์ แต่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น สิ่งนี้เราเรียกว่าจริยธรรมและความเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีค่ะ การเรียนรู้ด้วยปัญญาประดิษฐ์ Hyper Personalized Education ค่ะ ในปี 2024 ประเด็นก็จะยังวนเวียนอยู่กับการใช้งาน AI นะคะ AI ก็จะเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาการเรียนการสอนให้ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีความเฉพาะเจาะจงหรือ personalize มากขึ้นค่ะ ก็จะช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ในรูปแบบที่เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้น ทั้งนี้เนี่ย AI ก็มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประสบการณ์การเรียนรู้ที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการรายบุคคลของผู้เรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ทักษะแห่งอนาคตหรือที่เรียกว่า Future Skill นะคะ ประกอบไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม การแก้ไขปัญหาเชิงซับซ้อน ทักษะทางดิจิทัล แล้วก็การเขียนโค้ด รวมไปถึงความฉลาดทางอารมณ์หรือ emotional intelligence ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า มีการนำ AI เข้ามามีบทบาทในการศึกษานะคะ ย้อนไปปีที่แล้วค่ะ มีการใช้งาน AI แพร่หลายมากในแวดวงของการศึกษา ไม่ว่าจะเป็น generative AI หรือ ChatGPT นะคะ แต่ในปีนี้ค่ะ ปี 2025 ก็จะหนีไม่พ้นประเด็นของ AI เช่นเดียวกัน แต่อาจจะมีเรื่องของ Green Skill เพิ่มมากขึ้นนะคะ Gen Beta เนี่ยเติบโตมากับ AI ค่ะ Gen Beta เนี่ยเขาเกิดมาวันที่ 1 มกราคม 2025 เพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะคะ เมื่อคนเหล่านี้ลืมตาขึ้นมาดูโลก ก็พบแล้วว่าค่ะว่า AI เนี่ยเขาอยู่ในทุกวินาทีของชีวิตเลยค่ะ มันถูกผสมผสานเข้ากับโลกของความเป็นจริง แล้วก็โลกเสมือนจริงอย่างไร้รอยต่อทีเดียว คำถามนี้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะ AI เนี่ยมันอยู่ในรอบตัวเราเลยค่ะ เมื่อกี้เราก็ใช้ AI ในการปรับภาพนะคะ ที่เราถ่ายแล้วเราอาจจะมีเรื่องของริ้วรอยอะไรต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง AI ที่เอามาใช้ในการที่เขียนบทความวิชาการ หรือว่างานวิจัยต่างๆ ที่จะมาช่วยยกโครงสร้างโครงร่างของตัวบทความขึ้นมานะคะ รวมไปถึงการใช้ AI ในการปรับข้อความให้มันดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราทำ Canva นะคะ หรือ PowerPoint หรือสไลด์เมื่อก่อนเราจะต้องใช้ PowerPoint เนาะเดี๋ยวนี้เราใช้ Canva มันก็จะมี AI ในการที่จะมาช่วยเขียนสิ่งเหล่านี้ให้smooth มากขึ้น แล้วก็มีความทันสมัยหรือว่าตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการมากขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นความท้าทายค่ะว่าแล้ว AI ในปัจจุบันเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทได้มากขนาดนี้แล้ว เวลาที่เราใช้ AI อะค่ะ เราจะไม่ไป Copy เขามาทั้งหมด หรือว่าเราจะไม่ได้คิดเองแล้ว ต่อไปนี้เราพึ่งพามันจนเราขาดความเป็นตัวเองแล้วค่ะ ดังนั้นอาจารย์ก็เลยคิดว่าเราจำเป็นที่ต้องมีเรื่องของการอบรมจริยธรรมในการใช้ AI อย่างเร่งด่วนที่สุด ครูอาชีวศึกษาจะได้นำองค์ความรู้เหล่านี้ไปสั่งสอนหรือว่าไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนหรือว่านักศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีความสามารถในการบริหารจัดการการใช้ AI ได้อย่างเหมาะสมที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทรนด์การศึกษาดีๆในวันนี้ค่ะ ที่เราเอามาอัปเดตให้กับทุกคน ถ้าหากทุกคนนะคะ มีข้อสงสัยหรือความคิดเห็นอะไร สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ไปให้กับทุกคนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปใหม่ๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ